สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับน้องวันนี้ก็จะมาอู้เรื่องคนเฒ่าตอนนี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับมันตั้มกันหนักขนาดเลยนะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุได้สมบูรณ์นะครับเนาะ เขาก็มองว่าปัญหามันสำคัญแล้วก็ท้องถิ่นท้องที่ อบตเป็นคนรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายเบี้ยต่างๆนะครับอันนี้ก็นอนได้ฝึกงานนะครับเนาะ ใจ ติดตามการเยี่ยมบ้านพ่องทำโครงการพ่องนะครับอันใดก็เป็นวิชาอย่าง ที่ลงชุมชนนี่ก็วิไลหอมผญากะท่านพระครูสุวัสดิ์สังฆโสภณเป็นคน จัดตั้งเมื่อสิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อย สามสิบแปดนะครับฮับคนที่เข้าเฮียนกะ ฮับตั้งแต่ห้าสิบปีเตรียมเกษียณนะครับท่านพระครูดีมองการไกลขนาดเลยนะครับเนาะที่ลงชุมชนนะครับกิจกรรมต่างๆเพื่อก็จะเน้นหลากหลายนะครับเนาะเน้นให้ผู้สูงอายุเปิดห้องว่าเป็นไว้แห่งการ เปลี่ยนแปลงอยู่ว่ะนะครับเนาะเน้นการมีส่วนร่วมสร้างความเข้มแข็งผู้สูงอายุและการเสริมมาตรการให้แก่ผู้สูงอายุโดยสอดคล้องกับวิถีชีวิตของเปิ่นด้วยนะครับเนาะ ท่านพระครูกะมีกะเปิ่นได้เป็นคนที่เริ่มตั้งองค์กรสาธารณประโยชน์นะครับตั้งแต่สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ละนะครับเน้นการทำงานแบบ การมีส่วนร่วมนะครับท้องถิ่นท้องที่บ้านวัดโรงเรียนนะครับอันนี้กะท่านนายกนะครับ เทศบาลตำบล บ้านตั้มแล้วก็อันนี้เป็นท่านกำนันนะครับเนาะก็ได้มีส่วนร่วมอันนี้ก็เป็นท่านผอรพสตบ้านตั้มนะครับจะเน้นในการสอนก็ได้ลงชุมชนด้วยกันในการม่วนนะครับเนาะ เนี่ยแต่ทำแต่นะครับอันนี้เขากะขึ้นนอนได้สอน ด้านอันนี้กับมิติในการสอนของวิทยาลัยหอมพญาที่เน้นด้านร่างกายก็นะครับจิตใจตัวนะครับสอนเรื่องการออกกำลังกาย นะครับอันที่สองก็ด้านเศรษฐกิจนะครับเนาะ และวิชาชีพนะครับ แต่ก็ศาสนาจัดกิจกรรมศาสนาจัดหมดแต่ก็มิติสังคมกะ ดูนะครับคนที่บ่สบายก็ติดตามเยี่ยมบ้านนะครับ เทคโนโลยีตอนนี้เขาติดต่อกับฮือเปิ่นติดต่อช่องไลน์ตอนนี้ผมก็ได้สร้างช่อง YouTube เพื่อเปิ่นนะครับภูมิปัญญาชุมชนได้มีประมาณสักสี่ร้อยกว่าอันละ มิติสวัสดิการก็เก็บเงินเก็บทองนะครับเนาะสะสมไว้วันละสามบาท คือเหมือนยามเจ็บป่วยวันละห้าเอ้ยครั้งละห้าร้อยถ้าตายก็ สองพัน นะครับ วิทยากรหลักๆก็เป็นท่านพระครูแล้วก็เป็นเจ้าที่รพสตแล้วก็คณะพยาบาลศาสตร์ม.พะเยาแล้วก็ เทศบาลนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ที่เปิ้นสอนเต้นตี สอนกิจกรรมต่างๆอันนี้เขาก็ลงชุมชนก็หันเนาะครับว่าเอ๊ะเขาจะใจอย่างดีเนาะ หยอกใบตะกูกะนะครับแล้วก็นี่เขาได้ตอนทำเนี่ยเขาก็ได้ทำคอมมูนิตี้การ์เด้นนะใจสวนชุมชนเพราะว่าเจ้าบ้านเจ้าจองเนี่ยมันชอบทำกิจกรรมกับบูรณาการใจ Occupational Therapy แล้วก็แนวคิด บี ซี จี โมเดลเนาะครับ วันนั้นก็ขอท่านพระครูได้ตีมาสี่ไร่ หยอกกล้วยครับเนาะปลูกกล้วยอันนี้ก็เป็นรู้สึกจะเป็นมันนะครับเนาะมาแก้วบ้านเฮานี่ก็ปลูกเปิ้นอยากปลูกก็ปลูกไปนะครับปีแล้วมันแล้งนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาทำโกนผึ้งทำฟีโรโมนฟีโรโมนนี่แป้งเด้อถ้าขายนะมันจีถูกๆนะ นี่ เป็นปราชญ์เจ้าบ้านครับทุนทางสังคมใจเยอะตึงวันนี่ไปลงชุมชนตี มันตั้มพะแลเนี่ยเหมือนจะใจงบอย่างเยอะนะครับเนาะเขาบ่ได้ใจงบตัวตั้งเขาใจทุนสังคมเป็นตัวนำนะครับเนาะ โกนผึ้งก็ขายได้ ขิงผงมันทุกกับแปรมาแปรรูปนะครับกับ สอดคล้องกับไบโออีโคโนมีเศรษฐกิจชีวภาพนะครับเนาะ ทำแล้วจับต้องได้ สามโลได้กำไรเป็นปันนะครับ จับต้องได้ขายกันเองกินดี ปีนี้ปีหน้าพัฒนาคุณภาพแน่นอน จะให้ หน่วยงานที่เป็นภาคีภาคีเครือข่ายของเขาเนี่ยมาช่วยอันนี้ก็ใจเป็นทำ จานใบตะกูแต่บ่ได้ใจกาวนะครับ เป็น circular economy มันก็สอดคล้องกับเชื่อมกับนั่นก็ได้แอมอันหนึ่ง green economy นะครับเนาะ นี่ใจแล้วก็มาพัฒนาเป็นนี่กันนี่เขาจะนั่นไอ้เน้นงานเป็น handmade ทำนาฬิกาใบไม้ จากห้าบาทเป็นเก้าสิบเก้าบาทอ่ะ ที่จริงก็ทำห้องรีดก็คิดอยู่นะครับหลังจากนั้นก็มาทำเป็น green economy ก็ใจไม่อัดมาทำแปรโกนผึ้งนะครับหลักๆเขาน่าจะส่งเสริมเพื่อทำโกนผึ้งแล้วเขาขายเป็นผลิตภัณฑ์ รูปแบบผลิตภัณฑ์ในทางการทำโกนผึ้งเขาทำมีความหลากหลายนะอันนี้เสียนทั้งนั้นนะครับนี่อุ้ยมูนตาจันอย่างนี้นะครับเนาะ ขั้นเทพนะครับอันนี้เขากับไปเฮียนหูการทำเอาผึ้งนะครับเนาะในชุมชน ปีหน้านี่เดี๋ยวขอจัดการเองนะครับเนาะนะครับ อันนี้ก็ทำติดแล้วนี่นะครับทำขิงผงทำมะขามเปี๊ยะหนอนก็ได้เฮียนหู้นะนะครับ ได้เฮียนสมุนไพรตัวในชุมชนนอนได้เฮียนหู้ และถ่ายทอดผ่านช่องภูมิปัญญาล่ะนอนได้รับรางวัลตัวนะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรการทำอย่างต่างๆ ต้องลงมือปฏิบัติครับพยาบาลชุมชนต้องเก่งทุกอย่างนะครับเนาะลงชุมชนเนี่ย ด้านส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูก็ ต้องเก่งสำหรับวันนี้ก็คงต่ออีกนะสวัสดีครับ
มาแอวพะเยามาแล้วให้อยู่ต่อ จะพาไปพอไปไหว้พระเจ้าตนหลวงไหว้พระกลางน้ำที่โลกอารามงามเนื้อทั้งปวงกราบไหว้บวงสรวงสักการะพ่อขุนงามเมืองปั่นจักรยานออก